นะครับแนะนำการร้อยเชือกรองเท้านะครับร้อยเชือกรองเท้านะครับ การร้อยเชือกรองเท้านะครับ ให้เราสอดไปที่ตาไก่นะครับรูแรกนะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วจับสายให้เท่ากันนะครับแบ่งสายให้เท่ากัน เสร็จแล้วนะครับให้ร้อย จาก เขาเรียกว่าร้อยด้านนอกทับด้านในนะครับให้ใช้ถ้าเกิดรองเท้าด้านขวานะครับรองเท้าด้านขวามือขวาเราจะอยู่ด้านนอกนะครับ ให้สอดทางด้านในออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้ว ด้านนอกทับนะครับสอดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนครบทุกรูนะครับจนครบทุกรู ต่อไปเป็นการสวมรองเท้านะครับเป็นการรับท็อปนะครับขั้นตอนแรก ขาเกงเรามันยาวนะครับเราจะพับขาเกงขึ้นก่อนครูครับเชิญพับขาเกงพับ การพับนะครับพยายามพับเข้าด้านในนะครับเพื่อเก็บเก็บปลาย ขารองเท้าเอ้ยขาเกงนะครับ เสร็จแล้วนักเรียน จับจีบนะครับจับจีบตรงตะเข็บ ดึงซ้ายขวาจับจีบตรงตะเข็บนะครับ จีบเลยครับครู จีบสองข้างจีบสองข้างเออแล้วก็ดึงไปด้านหลังนะครับมือรวบไว้เสร็จแล้วจับรองเท้า นะครับยัดเข้าไปในรองเท้า มือข้างหนึ่งจับไว้นะครับแล้วก็ยัดดึงรองเท้านะครับ เมื่อยัดเข้าไปทั้งทั้งหมดนะครับดึงเชือกรองเท้าทุกทุกเส้นให้ตึงนะครับให้ตึง ไล่ตั้งแต่ห่วงแรกนะครับห่วงแรกจนห่วงสุดท้ายนะครับให้มันตึงทุก
ทุกห่วงนะครับห้ามให้สายมันหย่อน
อ่าเสร็จแล้วมัดนะครับ วนรอบขานะครับวนรอบขาจนกว่าเชือกของเรานั้นนะครับจะสั้นที่สุดนะครับจะสั้นที่สุด เสร็จแล้วมัดนะครับขั้นตอนการมัดนะครับมัดเงื่อนตายไปเลยนะครับเพราะว่าเชือกรองเท้าเนี่ยเขาทำมาพิเศษนะครับมันจะไม่รัดตัวเองนะครับเมื่อเราแกะมันก็แกะง่ายนะครับ มัดเสร็จเก็บปลายรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้าง ครูใส่สองข้างเลยครับ นะครับต่อไปเมื่อใส่กางเกงเรียบร้อยนะครับครูจะแนะนำการใส่ห่วงขาหรือว่าซิ่งนะครับขั้นตอนแรกนะครับเรากดเข็มขัดหรือว่ารูดซิปก็ได้นะครับรูดซิปก็ได้เอาที่เราถนัดนะครับ ไม่ต้องถอดกางเกงนะครับ ขอให้เรากด เสร็จแล้วเรายัดซิ่งเข้าไปนะครับ ให้ไป ตามขากางเกงนะครับ เดี๋ยวซิ่งมันจะวงกดเป็นวงกลมของมันเองนะครับ เสร็จแล้วปิดนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่านะครับ ขยับให้ซิ่งลงไปด้านล่างนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวขั้นตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปจัดทรงที่ขากระบอกกางเกงนะครับ ให้มันเข้าทรงนะครับ อ่านะครับ ในลักษณะนี้นะครับ